ฮะ
มีพิษด้วยนี่
ผมว่ามีพิษ
แม่นอยู่บ่
เพราะว่ามันเป็นงูผมบ่ฮู้ว่างูพันธุ์หยัง
ครับ งูหยังครับมันก็ตั้งหางแนวนั้นตั้งหัวอยู่บ่
นั่น
ตั้งหัวอยู่บ่ตั้งหาง
นั่น
ไม่ปี
เนี่ยตัวคือจับมันเสืออยู่หั่นนี่
มันตั้งหาง
ครับ
เออตัวกูจับมัน
บ่ฮู้แหล้ว
บ่าววิทย์กับผู้ติดตามบ่หลายครับ
บ่ได้จับคือแตะๆเบิ่ง
1,800นี่แหละครับ ลองคอมเมนต์บ่าววิทย์เบิ่งนะครับเด้อมันงูหยังนี่มันมีพิษบ่
อุ้ยมันเร็วเด้
บ่าววิทย์ก็บ่ฮู้เรื่องงูดอก ครับพอดีว่าสิไปไต่หนู พอดีเห็น จักงูหยังวะ
เอาใส่นี่แล้วก็ได้
ตอนแรกมัน งูสามเหลี่ยมมันงูทำท่านตอนแรก พูดครับจะเป็นงูหยังบุ <laughs> โอ้ยงงเรื่องงูกันนะครับอาจารย์นี่ โอ้ย
ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
เนี่ยนั่นที่ล่ะ เฮาว่าเฮาสิไปทำลายมันยังไง มันสิมีพิษอยู่บ่นี่หรือมีพิษบ่ คันมีพิษมันสิเก่งกว่านี้นะคิดว่า
เบิ่งท้องมัน
เออพุ่น
บ่เนี่ยเบิ่งมันตั้งก็ยังงูมีพิษมันงู
พุ่น
เอาน้ำซองเนี่ยวิน
บ่
ฮะ
เขียนเอาน้ำซองเนี่ยวินน้ำซองออก
มันคืองูหยังวะเคยเบิ่งในสารคดีอยู่แต่ว่ามันตั้งแนวนี้
จังว่ามันจะซื้องูหยังบ่คิดว่างูปิงนะ สิแม่นบ่ ฮะ
เกี่ยวเลย
เออ พูดครับ จะสิเป็นงูหยัง <laughs>
ดูถิ่มใส่หรอวะนี่
ใส่
ลงน้ำแล้วลงพุ่น
เอาไปหุ่นละเอา
โอ้ยไปลงน้ำ
ไปหุ่นละมันจะเพนมันถอดจะเพนถอดปล่อยมันไปสา
บ่ว่าเป็น เอาไว้หม้องน้ำเอาไว้
เออ
งั้นหน้าก็ได้
ถ้าสั่นก็เอาไปป่นมื้อแลงนี่
<laughs>
งูมีพิษป่นก็สิได้อยู่บ่ครับคิดว่า
นี่เอาลงแถวนี้ก็ได้
เอาไป
ลงใส่ก็ได้
ไปใส่เอาไปใส่
ไป
ไปใส่
แต่อย่าเอาไว้ในรถก็พอแล้ว
บ่
ใส่กระบะรถเนี่ยเราไป
ใส่กระบะรถไปปล่อยติล่ะ
ไป
เออใส่ครับ
เนี่ยกระบะวินไอ้หนึ่งสาม
เออครับใส่กระบะรถไปปล่อยครับ อ่ะเอาไปปล่อยครับไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อย
ไป เอาใส่ในทอนเอาใส่เหล็กนี่ป่ะ
บ่โอ้ยอย่าใส่ถอดเถอะ
พูดเอาลงอะเอาลงแถวคลองอ่ะ
ไปเอาไป
ลงแถวคลองอ่ะ
ว่าลงข้างดักลงแน่ครับ
ครับปล่อยมันซะครับจะขามันเถอะ บ่ฮู้ว่างูพิษบ่มีพิษบ่ฮู้ครับ จะสิเป็นแนวไหนบ่ฮู้กันงูจักมีพิษบ่มีพิษ
ลงใส่ละนิด
ฮะเอาปล่อยนี่ล่ะมันไปนี่ละตามธรรมชาติมันนี่ละ
ลงนี่ป่ะ เอาไปใส่ของนี่
เฮาบ่เฮ็ดมันมันก็บ่เฮ็ดเฮาดอก ไปลูกไป จักงูหยังบ่ฮู้ครับ คันงูมีพิษเดี๋ยวบอกโว้ย มัน อันนี้เฮาอะล่ะปานนี้ ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว